ดอกหนึ่งครับ อืมศุกร์ที่สิบสี่ นี่แหละครับถ้าเห็ดก่อแดงชุด รอบนี้ไหวนะครับในวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้ไหว หรือว่าเริ่มสิไหวต่อไปก็จะเป็นเห็ดอย่างอีกบ่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เลาะหานำกันบางอีกนะครับเนาะ โอ้ฝุ่นอีกดอกหนึงครับฝุ่น ฝุ่นครับ อืมสวยงามมากครับ อ้ายแม่นอีหลีนะครับ อืมดอกงามเลยนะครับ ดอกไก่กันนะครับเนาะ อืม ฝนตกเมื่อคืนนะครับ งามคือเก่าครับมื้อนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพอกับบ่าววินวินผู้เดียวคือเก่านะครับในเช้าวัน ศุกร์ที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้เข้ามาเริ่มต้นจากป่าหนองแปกนะครับ ในเขตบ้านหนองแปกตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็จะขึ้นไปเรื่อยๆไปข้ามเต็นไปทางป่านุ่นทองแล้วนะครับ ในสภาวะที่เฮ็ดไหวเนี่ยนี่สิมีเฮ็ดหยังเนี่ยนะครับ ไปลุ้นกันเบิ่งนะครับ เริ่มต้นแรกๆเข้ามานี่ก็สิมาเบิ่งเห็ดผึ้งดำแล้วนะครับก่อน นี่ครับดอกหนึ่ง เห็นแล้วครับดอกแรกครับ ดอกยังสวยบ่ครับ สวยงามคือเก่านะครับ ป่าพื้นล่างก็สิออกที่เห็ดแนวนี้คือกันแล้วเนาะครับ คืนกับฝนตกอยู่เลยครับนี่เบิ่งดิน ซึมหอดใบใหม่บ่บุญครับแต่ว่ายังซุ่มอยู่นะครับ ต่อมาก็ เห็ดก่อแดงนะครับผู้ตูมสวยๆเลยครับ ออกก็ยังห่างๆอยู่นะครับ นี่อีกดอกหนึ่งนะครับ สวยงาม เออ งามบ่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกที่สามของไม้นี่นะครับเนาะ ได้บ่ สวยงามเลยนะครับ พายุกับพอจะฝนลินๆนะครับเนาะมีฝนเทียมนี่จะเกิดดีอยู่นะครับเห็ด อืมนี่อีกดอกหนึ่งครับ ตูมเพิ่นนะครับเนาะ ดอกหนึ่งครับ วันศุกร์ที่สิบสี่ มิถุนายนนี่เริ่มแล้วนะครับเนาะ วันนั้นเห็นบ่หลายครับ พี่น้องก็เห็นแน่ได้ครับสวนกันอยู่ในห่มเห็ดกออยู่นะครับ อ้าวมันไผ่มันมันนะครับเนาะอยู่นี่อีกนะครับ พูดครับตูมเป็นครับ ดอกไก่กันนะครับเนาะ ใส่ตากันครับ งามบ่ครับ ตูมที่สวยนะครับ อันนี้เห็ดก่อเหลืองเนี่ยนะครับ นี่แหละนะครับสภาพหมองสภาพไม้ครับ ที่รถขึ้นขึ้นมาเลยนะครับ นี่อยู่แถวคำเต็นนะครับเนาะ แต่ละหมองละไม้ก็หลายหมองครับแล้วจะไปสิหูหมองนะครับเนาะกำลังเริ่มอีกแล้วครับ สำหรับวันที่สิบสี่มิถุนายนไปลุ้นกันต่อครับหากันไปยัง พุ่นละครับไม้หนึ่งอยู่พุ่น จังจะขึ้นไปเทิงเรื่อยๆนะครับอวยลงไปทางป่านุ่นทองพุ่นครับพี่น้อง เห็ดปวกเนาะครับบัน เห็นสามดอกครับมันนี่คือว่าหมูใหญ่ๆเนาะ เป็นหลุมปวกด้วยครับเจ้าปวกที่หลุมนี้นะครับเนาะ ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับเป็นเห็ดปวก อย่างเลือกแนวนี้เห็ดปวก คล้ายๆเห็ดปวกจิกนะครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ อืมสวยงามเหมือนเดิม นี่นะครับหากระยางหาไปเรื่อยๆเนี่ยนี่นะครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ ไม้นี่เป็น ห่มใหญ่นะครับ นี่แหละครับถ้าเห็ดก่อแดงสุด รอบนี้ไหวนะครับในวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้ไหว หรือว่าเริ่มสิไหวต่อไปก็จะเป็นเห็ดเผิงแดงนะครับบัดเผิงแดงขามหรือว่าเผิงแดงขาเนานะครับเดี๋ยวเที่ยวมาจอบทุกมือนะครับเนาะ มือได้ฝึกกสิพอเห็ดแนวอื่นแบบมือนี้แหละครับมา ว่าสิมาหาเห็ดเผิงดำครับ อันนะครับตอนนี้ก็เวลาสี่โมงกว่าละสิบนาฬิกาแล้วนะครับ สิพาไว้ลงทางป่านุ่นทองพี่นะครับบัด ไปนำทางพี่แล้วนะครับ หาเบิ่งกันต่อไปครับ หาไว้ลงมาทางพี่นะครับ เห็ดเผิงดำนะครับบัด จอดรถข้างทางคือเก่าครับ อืม ฝนตกเมื่อคืนนะครับ งามคือเก่าครับมื้อนี้ อืมผีดอกหนึ่งนะครับ ข้างโพนเลยครับเพิงดำ เออดอกงามนะครับเนาะ อีกดอกหนึ่งครับ ตูมยังไม่ทันเห็นอยู่นะครับมื้อนี้ครับ สงสัยเห็ดผึ้งดำนี่สิเริ่มสิเบิดแล้วบ่นะครับ ดอกยังงามอยู่นะครับ โอ้ยเป็นจังไดเนาะมื้อนี้เนาะ ได้แกงใหญ่หนึ่งแล้วครับไปลุ้นกันอีกแต่บ่ทันหมานอยู่นะครับเนาะ อีกดอกหนึ่งครับ เป็นตาได้บ่ ดอกหนึ่งหรือสองนี่แหละเนาะครับเนาะ ฟ้าก็คือไม่อีกแล้วนะครับเนาะหากบ่ตกจักเทื่อครับตกแห้งๆมาสิไข่อยู่นะครับ อืมดอกนี้ได้อยู่นะครับ เอาแต่ดอก เอาไว้เป็นเสื้อ จุ่มหนึ่งครับนี่ งามเลยนะครับ อืมเห็ดหยังเนาะครับบาน แต่เห็ดผึ้งดำลงมาครับ เห็ดผึ้งไข่นะครับ หรือว่าเห็ดผึ้งข้าวเจ้าครับ อีกดอกหนึ่งครับ เป็นตะไดบ่ครับ อืมได้นะครับ แข็งดีครับ ฝนก็เริ่มปะแปะปะแปะมาแล้วสิพาเขาเบิ่งเห็ดกอนะครับ ไม้ข้างทางเนี่ยนะครับเนาะ เขามา เห็นแล้วครับดอกแรกนะครับ แดงกอ ดอกแรกของไม้นี่ด้วยครับบ่แม่นดอกแรกของคลิปนะครับ <laughs> ไม้นั้นทางป่านนทองนี่นะครับ อีกดอกหนึ่งครับ เห็นบ่ครับอู้ดีดีแหง อีกดอกหนึ่งนะครับพุ่น ใช่ละดอกเห็ดเห็นบ่ครับ โอ้พุ่นนะครับพุ่น อ่ะเก็บดอกนี้กันครับ เออ ก่อแดงดอกสวยๆเลยนะครับ ตากันนะครับถึงเปรี้ยวดอกพุ่นครับพุ่นอีกดอกหนึ่งนะครับพุ่น ทางนวลทองนี่ก็ออกดีกันนะครับเห็ดแดงกอ ต้องหูโฮมหูมองได้ครับ เลาะทั่วไปนี่บ่เห็นนะครับมองได้เคยเกิดนะครับ ถ้าเคยได้ดอกตูมแล้วจะมือแรกมือต่อไปมาเขาเลยครับ คักบ่มือนี้มัน เอาดอกนี้ครับมัน ดอกใหญ่ๆสะใจไปเลย เออแสงเหลือมาเนี่ยนะครับมันฝนสิห้ำหัวว่างั้น หากันเบิ่งอีกนะครับปกติกันคนบ่ทันเขามาสิมีแน่เด้ครับ อืมอีกนะครับดอกหนึ่ง ผมมาเป็นเฮ็ดแล้วนี่ครับ อ้ายแม่นอีหลีนะครับ ดอกงามๆเลยนะครับเนาะ เบิ่งอีกนะครับยังอีกบ่ ผมว่าแม่นแล้วนี่นะครับ โอ้ยดอกใหญ่เลยครับ อืมสวยงามมากครับ โอ้ ก็คือ เสียงฝ่ามาแล้วครับ ดอกใหญ่สะใจไปเลย ยังอีกบ่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เราหาน้ำกันบางอีกนะครับเนาะ โอ้ฝุ่นอีกดอกนึงครับฝุ่น ฝุ่นครับ นี่นะครับ อืม ยี่สิบสี่มิถุนา โมเมนต์ไว้โพดลาบวชได้เนาะครับ เห็ดก่อแดงนี่แหละครับ อีกดอกหนึ่งครับ ตูมเพิ่นนะครับเนาะ มาทำเวลากันครับแล้วอีกอยู่ไม้สองไม้นะครับฝนก็สิมาพอดี นี่แกงมันหวานกรอบๆเลยเลยครับดอกรุ่นนี้ครับ ไปครับออกไปไม้ใหม่บานขาดว่าสิเหลืออยู่ดอกนะครับดอกนี้หน่อยเพิ่นบ่ต้องเคลียร์นะครับ ข้ามอื่นเดี๋ยวเขามาพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเบิ่งอีก ไปเบิ่งอีกไม้สองไม้นะครับ รถจอดที่ทางนะครับ เสียงฝนหรือเสียงลมนะครับมาเบิ่งไม้นี่ก็นะครับ สิมีบ่ครับ แต่ก็มีห้อยเพิ่นมาหาเลยได้ครับอยู่นี่ นี่นะครับเห็นดอกหนึ่งแล้วนะครับเนาะ ค่อนข้างใหญ่ครับ อืมดอกงามๆเลยนะครับ ทนุถนอมเนี่ยนะครับ งามไม่ได้ทองครับ หลังกระแดงๆ แม่งกินเพิ่นนะครับ อืม มุมนี้ไม้นี่มีดอกเดียวนะครับ ปะครับ เขาไปหาน้องหนึ่งกันพาเอาเห็ดไปเสื้อไผ่น้องหนึ่งกันนะครับ นี่นะครับเห็ดของเฮาก็ได้ครับ เห็ดก่อแดงดอกงามๆเห็ดผึ่งดำนะครับ เห็ดปวกก็มีสามดอก ปะครับให้น้องหนึ่งปิดคลิปไปหาน้องกูเกิดน้ำนะครับ ว่าผมมาจะหวานผมนะครับมานอนหน้า ก็บายบายมาก็สิได้เข้าเมื่อเนี่ยแล้วตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่านะครับ ไปครับ รถจอดอยู่พี่ ครับฝนตกนะครับช่วงนี้มา พักฝนอยู่นี่แหละครับเห็นแต่ในบ้านอยู่นะครับ ในป่าเห็ดบ่ตกนะครับ หลบฝนจะเข้ากันนะครับจึงเข้าไปในบ้านนะครับเนาะ ก็แห้งเติบครับมาหอดในบ้านแล้วน้องนึง
อืมสวัสดีจ้า
ครับนี่เห็ดนะครับโอ้ยมาเซอร์ไพรส์น้องหนึ่ง
แบบงามเลยฝนกระตกแห้งขนาดพี่น้องตกแต่ในบ้าน
วนทำน้ำทางนะครับว่างั้นครับ เกือบเต็มตาอยู่นะครับเห็ดดอกใหญ่มื้อนี้
จ้า
เห็ดก่อแดงก็ส่วนหลายครับดอกน้อยก็มี กินนมแล้วว่างั้นนี่วะ
กินนมแล้วว่าหันจ้านะ
สวัสดีจ้า
<laughs> เถินเถินน่า
อ่ะ
อันนอกจากพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ได้ไอวินก็ได้เฮ็ดกออยู่เนอกจากเกือบเต็มตาอยู่จ้าถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าน่า
อยากนอนแล้วประมาณนี้
นอนนะบ่โอ้โหน่า
อืม
นี่
ครับสำหรับคลิปวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนตรงกับวันศุกร์นี้นะครับ ขออำลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องไปโดยบรรยากาศบ้านๆนี้นะครับ ป้าตาก็กินข้าวเที่ยงพอดีนะครับ เฮ็ดนี่ก็สิได้ซีนไว้นะครับก็บ่ได้เอามาเฮ็ดกินทุกมื้อนะครับ ซีนแพ็คไว้นะครับ เพื่อกินยามนั้นหรือว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ สั่งได้นะครับเนาะ เอาละครับสำหรับ คลิปมื้อนี้ก็ ก่อนจากกันก็ขอ อำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขสมกับวันศุกร์คือมื้อนี้แล้วนะครับ อย่ามีโรคภัยมากำกายครับสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจร่ำรวยเงินทองนะครับเนาะ อย่ามีโรคภัยมากำกายคือเก่าคือหลังนะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับ ฝนห่ำ
ไปอาบน้ำเลย
เดี๋ยวจิไปอาบน้ำนะครับบานนี้
ไปอาบน้ำเลยบ่